เอาล่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามของใน TikTok กันเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้ไปทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะเอาก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในเว็บไซต์ smm.com กันเนาะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ในตัวคลิปวิดีโอก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานตามกันได้เลยอ่ะแล้วก็เราได้เข้ามาที่ได้ส่งเว็บไซต์ในเว็บไซต์หน้าต่างอะไรส่วนนี้เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันแบบนี้เนาะสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกเนาะก็สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลย อ่ะแค่ได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้ แล้วก็มาที่ตรงด้านนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันแล้วก็สมัครไปทางนี้ง่ายก็ได้เป็นการสมัครกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วหรือสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่อยากจะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ของเราก็ยังให้สามารถที่จะกดตรงด้านนี้กันไปได้ โดยที่ไม่ต้องมานั่งพิมพ์สร้างชื่อสร้างอีเมลอะไรเนาะเราก็สามารถที่จะของเราผูกมัดแล้วก็เป็นสมัครบัญชีได้เลยหรือท่านผู้ชมคนไหนที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานในตรงด้านนี้กันไป อ่ะแล้วก็ให้ได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวเว็บไซต์ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาจะเป็นอย่างนี้เลยเนาะก็จะมีหมวดหมู่และก็บริการแบบนี้ให้กับเราและสามารถที่จะเข้ามาและมาทำการกันได้ หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงนั้นนี้ให้กับเราและสามารถที่จะไปทำการในส่วนต่างๆตรงนั้นนี้กันได้เนาะอ่ะก็แค่เราได้เข้ามากันแล้วที่ตัวเว็บไซต์หน้าต่างแรกเขาก็ได้เป็นอย่างนี้เลยหรือว่าสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วอาจจะไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินไม่เพียงพออะไรยังไง ก็สามารถที่จะมากดที่หน้าต่างตรงนั้นนี้กันได้ที่คำว่าเติมเงิน อ่ะเราได้เข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างการเติมเงินที่ในหน้าต่างตรงนี้เขาได้มีหน้าต่างแบบนี้เลยเนาะให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามา แล้วก็มาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะที่ได้กดได้มากันแล้วแล้วก็มากดเลือกที่ช่องทางในการเติมเงินตรงนี้ แล้วเขาได้ขึ้นช่องทางมาเป็นนี้สองช่องสามช่องทาง แล้วได้สามารถที่จะเลือกเพื่อไปทำการกันได้หากใครที่ช่องทางตัวเองสะดวกช่องทางไหนในสามช่องทางนี้ก็ให้เลือกกันไปแล้วก็ทำการเติมเงินกันตอนนี้ง่ายๆทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะหรือสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่เติมเงินไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วในตรงเว็บไซต์ก็ให้สามารถที่จะกดกลับมาที่ส่วนหน้าต่างเติมเว็บไซต์กันได้เลย อ่ะเราได้กดกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดินของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยเราได้กดไปที่หมวดหมู่เนาะทีนี้เราต้องการจะทำการกันก็คือเป็นการเพิ่ม ยอดและไอยอดผู้ติดตามของ TikTok เนาะแล้วคนอยู่ตรงนี้เราได้กดกันไปอ่ะแล้วก็เลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่แบบนี้ทีนี้เราก็เลือกบริการ อ่ะบริการก็ได้เป็นแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะขอเลือกเป็นอันแรกนี้เลยก็แล้วกันว่าให้กดกันไปอ่ะแล้วก็เลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่แล้วบริการแบบนี้ทีนี้ก็ได้กดกลับมาในตัวของโปรไฟล์ TikTok เราเพื่อทำการครอบลิงก์ อ่ะในลิงก์โปรไฟล์ TikTok กันมาแล้วทีนี้ให้เราลิงก์มาวางอ่ะพอได้วางลิงก์กันได้แบบนี้แล้วก็ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการทำการเพิ่มไปได้เลย อ่ะแล้วก็ได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แบบนี้ทีนี้เราได้กดสั่งซื้อกันไปได้เลยเนาะ อ่ะแค่ได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วในคำสั่งซื้อของเราเขาก็ได้เป็นระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้แบบนี้เลยและแถมในคำสั่งซื้อก็ยังสามารถจะคลิกดูประวัติออเดอร์กันได้ หรือว่าจะคลิกดูออเดอร์กันได้แค่ได้กดทำมาที่ตรงนี้ที่ประวัติการซื้อ ได้กดเข้ามากันแล้วเขาจะเด้งเข้ามาให้ดูในส่วนออเดอร์ของเราที่ได้ทำสั่งซื้อกันไปได้แบบนี้เลยอย่างออเดอร์ที่ทำตามไปเมื่อกี้เป็นการเพิ่มผู้ติดตามเขาแจ้งบอกสถานะหรือเอารายละเอียดของออเดอร์เรากันมาว่ากำลังประมวลผลแบบนี้เนาะเราก็รอตามที่เขาได้แจ้งกันได้เลยครับกูว่าเราจะร้อนหรือแต่ท่านผู้ชมคนไหนที่ได้เข้าไปใช้งานกันแล้วในตัวเว็บไซต์หรือว่าได้สั่งซื้อกันไปแล้วด้วยกันนะเข้ามาก็อยู่แต่ตอนนี้ของตัวเว็บไซต์เนาะเกิดมีปัญหาและขัดข้องอะไรยังไงก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามากันได้ที่ในส่วนตรงด้านนี้ที่คำว่าตั๋ว อ่ะพิงก็ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนของตั๋วตรงด้านนี้แล้วเราก็มาพิมพ์หัวข้อและข้อความตรงด้านนี้กันไปพอได้พิมพ์กันไปเสร็จแล้วทั้งสองอย่างนี้เรากดส่งตั๋วกันเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการแจ้งและติดต่อสอบถามปัญหาการมินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วใครที่มีปัญหาและขัดข้องง่ายๆก็สามารถที่จะเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันได้เลยหรือสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ก็ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาขัดข้องแต่ว่ารู้สึกสนใจอยากที่จะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามดูเราก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักกันได้ง่ายๆแค่เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ที่คำว่าแนะนำเพื่อน อ่ะถ้าเราได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างก็ได้นำเพื่อนเนาะพอเราได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างตรงด้านนี้แล้วก็มากดคัดลอกลิงก์อยู่ตรงด้านนี้ไปส่งให้เพื่อนแล้วก็คนรู้จักของเราแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขากดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์เพียงเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักของเราให้เขาเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามมันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วใครที่ก็มีเพื่อนมีคนรู้จักและอยากจะแนะนำก็ให้เข้าไปที่ตรงหน้าต่างด้านนี้กันไปได้เลยหรือว่าถ้าหากสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ได้ใช้งานกันไปแล้วเนาะอยากที่จะเช็คดูยอดกันแล้วว่ายอดเป็นยังไงเราก็ลองกลับมาดูกันดีกว่าว่ายอดของเราเป็นยังไงกันบ้างแล้ว ยอดผู้ติดตามของเราก็มีอยู่ที่7เดี๋ยวเราจะลองนี้น่าจะเช็คกันดูดีกว่าว่าขึ้นหรือยังหรือว่าเป็นถึงไหนกันบ้างแล้ว แล้วก็นี่เลยเนาะหลังจากที่เรานั่งกันของซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของใน TikTok เราเขาก็ได้กำลังการขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะก็ของเดิมเมื่อกี้มีอยู่ที่9เนาะถ้าจำไม่ผิดนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น72แล้วเนาะอ่ะก็นี่เลยเนาะเหมือนเว็บไซต์เขาจะเพิ่มขึ้นมาให้กับเราแล้วน่าจะมีเป็นการแถมให้กับเราเพิ่มขึ้นมาตั้งขนาดนี้ด้วยเนาะและมีชิ้นตัวในการทำไปง่ายๆแบบนี้ด้วยเผื่อใครได้เข้ามาดูกันแล้วเกิดสนใจที่จะเข้ามาใช้งานจะเข้ามาทำตามก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์กันได้ที่แปะไว้ให้เด็กเก็บตัวเพื่อสามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำตามกันได้เลยอ่ะเผื่อใครที่อยากจะมาปั๊มผู้ติดตามใน TikTok มาเพื่อให้มีการมองเห็นโปรไฟล์ที่ดีหรือมีฐานผู้ติดตามที่ดีขึ้นหรือว่ายังไงเนาะก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานกันได้เลยหรือหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงก็ให้สามารถที่จะแจ้งและติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ในส่วนของตัวที่ได้สอบกันไปแต่ว่าในสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยหากว่านี้พูดอะไรไปหรือทำอะไรกันไปก็ต้องขออภัยกันด้วยนะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้แต่ถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ได้ดูกันแล้วก็เข้าใจและจนจบจนถึงตอนนี้สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะ